Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักนะคะ มาเล่น Pick a card กันบ้าง เพราะว่าไม่ได้ทำคลิป Pick a card นานแล้วนะคะ ในหัวข้อ สุดฮอตของแม่มดก็คือ เขา คิดรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้เวลานี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆคะถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดข้าวปุ้นสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดข้าวปุ้นได้ห้าบาทสิบบาทนะคะหรือจะทำบุญด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะและคอมเมนต์สุภาพสุภาพด้วยนะเพราะว่าแม่มดตามอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะอ่ะ ไม่รอช้านะเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มด พอแม่มดอัดคลิปเสร็จก็จะดูดวงให้ลูกดวงต่อนั่นเองนะคะ สามารถดูดวงส่วนตัวกับแม่มดข้าวปุ้นได้นะคะ แอดไลน์แม่มดข้าวปุ้นเข้ามานะแม่มดทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ให้แล้วนะคะ สามารถติดตามแม่มดได้หลายๆช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook นะคะเพื่อนๆ อ่าฮะ กองที่หนึ่ง สิบไม้ค่ะ กองที่สอง สองดาบ กองที่สาม สามดาบนั่นเองนะคะ แต่สำหรับแม่มดเป็น ว้าว เก้าเหรียญนะคะอ่ะกองที่หนึ่ง สิบไม้ กองที่สอง สองดาบ และกองที่สาม สามดาบนะคะ เพื่อนๆเลือกภาพที่รู้สึกดึงดูดสายตาเลยนะคะ คิดถึงใบหน้าของเขา คิดถึงน้ำเสียงของเขา แน่นอนกติกาของแม่มด ในการดู Pick a card หัวข้อนี้มีว่าคุณและเขาจะต้องมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะ ไม่ใช่มาถามถึงคนที่คุณชื่นชอบเขาฝ่ายเดียว เขาเป็นดาราคุณรู้จักเขาฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะเพื่อนๆคะ เราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงด้วยนะคะ เลือกได้แล้วแหละ อ่ะ กองที่หนึ่งนะคะ สิบไม้ เป็น อ่ะฮะ สิบไม้ที่เพื่อนๆเลือกนะคะ เขารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ ในสถานที่ทำงาน คุณกับเขาอาจจะมีความเชื่อมโยงกันทำงานที่เดียวกันทำงานสายงานเดียวกันพบเจอกันแน่นอนนะคะ ระหว่างคุณและเขานะ มีความ พบเจอกันอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะไม่มีชื่อเรียกในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน ลูกน้อง เป็นพี่ เป็นเพื่อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีโมเมนต์หรือสถานะ ในความสัมพันธ์นะคะ แน่นอนว่าคุณกับเขาไม่ได้คบกันนะคะ คุณมาถามถึงคนที่ เผลอๆแชทกันน้อยด้วยซ้ำไม่ค่อยพูดคุยกัน ไม่ค่อยได้แชทกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารกัน แต่คุณ เอาคนคนนี้ออกจากหัวไม่ได้ค่ะ คุณเอาเขาออกจากความรู้สึก ออกจากหัวของคุณไม่ได้เลย บางคนก็คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงเอาอีตานี่คนนี้ออกจากหัวไม่ได้ หรือเป็น twin flame กันหรือเปล่า บางคนก็เชื่อเรื่อง soulmate เชื่อเรื่อง twin flame นั่นเองนะคะ เริ่มร้อนแล้ว โอเค นี่คือคำใบ้สำหรับคน กองที่หนึ่งนะคะ ถ้าตรงไปต่อไม่ตรงไปเลือกกองอื่น ถ้าเลือกกองอื่นแล้วยังไม่ตรงก็ไปฟังคลิปอื่นๆของแม่มดนะคะ สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าวริษาปุยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาครูบาอาจารย์เจ้าขา เขาคนนั้นตอนนี้เวลานี้คิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดค่ะเขาคิดรู้สึกยังไงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดเอ่ย เด ห้าดาบ The Emperor สองไม้นะคะใต้สำรับ สองถ้วยนะคะ อยากมีความเป็น soulmate มีความเป็นเนื้อคู่ตุลังหงันมีความ twin หน่อยๆ soulmate หน่อยๆเอากันออกจากหัวไม่ได้นะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆนะเหรอ ก่อนหน้านี้ เขาเคยชอบคุณก่อนหน้านี้เขาเคยรักคุณเขาเคยทุ่มเทในความสัมพันธ์เขาพยายามในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้เขาไม่พยายามแล้วเขาไม่ทุ่มเทอะไรทั้งนั้นแล้วเขานิ่งเขาเงียบเขามีมาตรฐานเป็นของตัวเองเขาเริ่มมีอีโก้เขาเริ่มมีกำแพงเขาเริ่มรู้คุณค่าของตัวเองเขาเริ่มหันมาดูแลมาใส่ใจตัวเองแล้วก็เริ่มมองคนอื่นแล้ว นะคะเพื่อนๆคะ เขารู้สึกว่ากับคุณกับเขาเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ใช่หรอกต่อให้มันเป็น soulmate หรือเป็นพลังงานของเนื้อคู่หรืออะไรก็ตามเขารู้สึกว่าเขาไม่รอคอยคุณแล้ว เขาไม่ไม่อยากจะรอให้โชคชะตาหรืออะไรมันมันเกิดขึ้นแล้วเพราะเขาพยายามไปทุกอย่างแล้วอือฮึ เหมือนเขาอะต้องการที่จะจบขบวนการความรู้สึกกับคุณด้วยนะเขาเหมือนเขาพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณไม่นึกถึงคุณไม่ได้สนใจคุณไม่ได้ต้องการคุณแล้วก็พยายามมีกำแพงมาปิดกั้นตัวเองพยายามแบบกลับมาดูแลตัวเองกลับมาสนใจตัวเองมาทำตัวเองให้มันมั่นคงกับหน้าที่การงานให้มั่นคงกับชีวิตของตัวเองมั่นคงทางอารมณ์แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาก็ เริ่มเปิดโอกาสหรือเปิดใจให้คนอื่นๆบ้างนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าตอนนี้เขามีใครนะ energy ของเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เคยผ่านการแต่งงานหย่าร้างมาแล้วในพลังงานในตัวตนของเขาอะนะคะในเวลานี้ตอนนี้นะแต่ความรู้สึกที่มีกับคุณตอนนี้เขาไม่ได้สนใจคุณมากเขาไม่ได้ใส่ใจคุณมากเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเหมือน ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยรู้สึกก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยมีความรู้สึกแบบว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาหรือเปล่าคุณเป็น soulmate ของเขาไหมคุณเป็นอะไรกับเขาที่ทำไมแบบ ต้องมารู้สึกดีกับคุณต้องมาตกหลุมรักคุณต้องมาชอบคุณเหมือนเขาดึงตัวเองกลับมารักตัวเอง แม้สองถ้วยมันจะขึ้นแต่ The Emperor สองถ้วยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความรู้สึกที่กลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาสนใจตัวเองเพราะมันมีเดทขึ้นมากับห้าไม้มันเป็นพลังงานของคนที่อยากจะจบความรู้สึกที่มีต่อกับอีกคนหนึ่งที่คุณคุณมาถามถึงคนคนนี้คนคนนี้เขาก็จะบอกว่า เขาไม่ได้สนใจคุณแล้วนะเขาไม่ได้รู้สึกรักคุณเหมือนแต่ก่อนเขาไม่ได้รู้สึกอยากวิ่งหาอยากเอาชนะคุณแล้วเขารู้สึกอยู่กับตัวเองแล้วมันมั่นคงมากกว่าเขารู้สึกกลับมารักตัวเองได้แล้วเขารู้สึกดีกับตัวเองมากๆในเวลานี้และไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เปิดโอกาสให้ใครเขาเปิดโอกาสให้ใครที่พร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาในเวลานี้ด้วย พลังงานมัน จุดปุ๊ดมากเลยอ่ะเพื่อน อ่ะขอเปิดอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ขอขยายเดทหน่อย สามถ้วย Temperance เขารู้สึกว่าเขาก็ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นพลังงานที่พยายามที่จะจบความรู้สึกจบ energy ของความลุ่มหลงความเสน่หาหรือว่าความใคร่หรืออะไรก็ตามเขาพยายามมองคุณให้เป็นเพื่อน เขาพยายามเอ่อมองคุณว่าเออเป็นเพื่อนคนนึงเป็นพี่เป็นน้อง เป็นคนร่วมงาน เป็นคนที่รู้จัก เป็นคนที่เขาพยายามทีทคุณในลักษณะของคนรู้จักหรือเพื่อนกันกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมากกว่า เพราะเขาไม่ได้อยากจะสานความสัมพันธ์หรือไม่ได้อยากจะไปต่อ หรือไม่อยากจะเข้าไปวุ่นวายในชีวิตของคุณ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะเคยทำงานร่วมกันหรือเคยพยายามในความสัมพันธ์แล้วแต่สุดท้ายมันไปกันไม่ได้ มันไปกันไม่รอด มันไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าสักที มันไม่ได้ มันไม่ไปข้างหน้าแล้วมันก็ไม่ได้ถอยหลังก็อ่ะเป็นเพื่อนกันนี่แหละดีที่สุด นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณในเวลานี้ตอนนี้นั่นเองนะคะ เขาเหมือนดึงพลังงานตัวเองกลับมาสนใจตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองกลับมาพัฒนาตัวเองดีกว่าที่จะเอาความรู้สึกไปฝากไว้กับใคร หรือว่าเขาเคยรักเคยชอบคุณมากๆ เคยลุ่มหลงคุณ แต่สุดท้ายความรักความชอบความลุ่มหลง ความเสน่หา มัน มันอาจจะผ่านระยะเวลามาเนิ่นนาน แล้วเขาก็ได้เติบโตได้เรียนรู้ขบวนการชีวิตของเขาแล้วว่าโอเค ถ้าความรักมันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นของมันเองแหละ แต่ตอนนี้ขอกลับมาดูแลตัวเอง ขอกลับมารักตัวเองก่อน นี่คือสิ่งที่เขาคิดและคิดกับตัวเอง แล้วก็คิดกับคุณในตอนนี้เวลานี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆคะสำหรับคนกองที่หนึ่งแม่มดมาส่งพลังงานประมาณนี้แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย อ่ะไปต่อกับเพื่อนๆคนกองที่สองนะคะสองดาบนะ คนกองที่สองสองดาบนะคะ เขารู้สึกถึงคนที่ไม่ได้คุยกัน คุยกันน้อย ติดต่อกันน้อย แทบจะไม่ได้พบ ไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้คุยกันเลย ไม่ได้สานความสัมพันธ์ ไม่ได้มีแชท ไม่ได้หนักทั้งขวา ไม่ได้หนักทั้งซ้าย คุณก็ไม่ทักหาเขา เขาก็ไม่ทักหาคุณนั่นเองนะคะ เป็นความสัมพันธ์นิ่งๆ เงียบๆ เฉยๆ แต่ทำไมถึงตัดคนคนนี้ออกจากความรู้สึกไม่ได้ นี่คือ energy ของคุณ ถ้าใช่ไปกันต่อ ไม่ใช่ไปเลือกกองอื่น นี่คือคำใบ้ อ่ะ และเขาล่ะ คิดรู้สึกยังไงกับคุณ ทำไมคุณถึงมาถามถึงคนที่เขานิ่งๆเงียบๆ แล้วเขาไม่ได้อะไร คุณอาจจะเดาทางเขาไม่ออกว่า คิดถึงเขาบ้าง คิดถึงคุณบ้างไหม สนใจคุณบ้างหรือเปล่า ในความนิ่งความเงียบความเฉยชาของเขาเนี่ย เขามีใครหรือเปล่านะ หรือว่าเขาไม่ได้มีใคร เขายังนึกถึงคุณอยู่หรือเปล่านั่นเองนะคะอ่ะ สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าบริสาวประยุงและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นสิสิเจ้าขา คนที่เพื่อนๆกองที่สองมาถามถึงนึกถึงเขาคิดรู้สึกยังไงเพื่อนๆคนกองที่สองคะ The High Priestess The World หนึ่งดาบ The Hangman นะคะ แล้วใต้สำรับเป็น โอ้โห เป็นฤาษีเลย เป็น The Hermit นะคะ นิ่ง เงียบ อยู่ในความคิดจริงๆ Hermit กับ Hangman นี่มันเป็นอะไรที่แบบ นิ่งๆ เงียบๆ ลึกลับ ซับซ้อน เขารู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะส่องคุณ แล้วคุณเองก็ส่อง ถ้ามีโซเชียลของกันและกันนะ อาจจะมีการส่องกัน ส่องกัน ดูว่าโพสต์อะไร ทำอะไร อยู่กับใครไปไหน เห็น status เห็นโพสต์กันตลอดเวลานะคะ ถ้ามีนะ แต่เขารู้สึกว่ามี ก็มีการส่องกันไปส่องกันมา แต่ไม่ได้มีการทักแชท หรือบางทีไม่ได้คอมเมนต์ ไม่ได้กดไลค์ หรือว่ากดอะไรนานๆจะกดทีนึงอะไรแบบเนี้ย ให้รู้สึกว่าเออมีตัวตนอยู่เด้อ ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เด้อ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนเนี้ย คุณดูเป็นคนที่แบบ ลึกลับ คุณน่าจะมีอะไรที่มีเสน่ห์มากๆ คุณยังดึงดูดเขาอยู่นะ คุณยังดึงดูดเขาอยู่ ไม่ว่าจะการโพสต์หรือว่า เอ่อ รูปร่างหน้าตา อุปนิสัย หรือภาพจำโมเมนต์ที่คุณและเขาเคยพูดคุยกัน เคยมีปฏิสัมพันธ์ เคยอะไรกันมาก่อน เขายังจดจำสถานการณ์เหตุการณ์พวกนี้อยู่นะคะ เขายังนึกถึงคุณ คิดถึงคุณ ยังส่องคุณ ยังติดตามคุณ เอ่อ ติดตามโซเชียลของคุณ หรือบางคนอาจจะพบเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าไม่ได้คุยกัน ไม่ ไม่ได้มีการสานความสัมพันธ์ ไม่ได้อะไร หรือบางคนโกรธกันงอนกันด้วยซ้ำ แล้วก็แค่รอให้ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน เริ่มสานความสัมพันธ์ เริ่มพูดคุยกันก่อน อะไรแบบเนี้ย ต่างคนต่างอาจจะไม่มีใครได้เริ่มความสัมพันธ์ หรือว่าเริ่มคุยคุยกันในเวลานี้นั่นเองนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนสวย คนเก่ง คนหล่อ คนฉลาด คนที่แบบว่า มีความรู้ความสามารถ และดูเป็นคนที่แบบว่ามี ไอ คิว และ อี คิว ที่สูงมากๆ คนคนนี้นะเขาสนใจเรื่องกับ ความลึกลับในตัวคุณอะ คุณน่าจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเดาไม่ออกว่าคุณคิดยังไง คุณรู้สึกอะไร คุณต้องการอะไร คุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้เขารู้สึก ทึ่งในตัวคุณ ทึ่งในความฉลาด ความเอ่อปราดเปรียว ความรู้หลายๆด้านของของคุณ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ เงียบๆ แต่แฝงไปด้วยความแบบความมีเสน่ห์ลึกลับ แล้วก็ซับซ้อนในตัวคุณมันมันลึกลับซับซ้อนแฝงไปด้วยความฉลาด เขาพูดพูดคำว่าฉลาดบ่อยมาก คนคนนี้ เขาดูเป็นคนที่แบบดูจะนับถือคุณนะ ดูจะนับถือเกี่ยวกับเอ่อความสามารถพิเศษของคุณ การพูดการจาความฉลาดการใช้ชีวิตของคุณนะคะเขาดูคิดเยอะคิดมากเหมือนกันว่าจะสานความสัมพันธ์หรือจะเข้าหาคุณยังไงจะพูดกับคุณยังไง เพราะหนึ่งดาบมันเกิดขึ้นนะ เขาเขารู้สึกว่าเขาอยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้น อยากได้มีช่วงเวลาที่แบบเออถ้าได้คุยกันได้สานความสัมพันธ์ ได้พบเจอกันมันจะเริ่มต้นยังไงดี คนคนนี้กำลังศึกษาคุณอยู่ค่ะว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร จะต้องเข้าหาคนแบบคุณเนี่ยจะต้องเข้าหายังไงนะคะ อืม คุณยังมีผลต่อความรู้สึกของเขานะคะ ยังมีผลต่อความรู้สึกของเขา เป็นความรู้สึกที่ประทับใจ แล้วก็น่าค้นหา น่าติดตาม คุณอาจจะเป็นละครเรื่องหนึ่งที่แบบน่าสนใจจังเลย ชีวิตคุณน่าจะสน เป็นชีวิตที่น่าสนใจสำหรับเขา เขารู้สึกสนใจใน เอ่อ ไลฟ์สไตล์ของคุณ การแต่งตัวของคุณ วิธีคิดของคุณ รสนิยมของคุณ เขาดูจะว้าว หรือจะทึ่ง ยิ่งรู้จักคุณมากขึ้น ยิ่งเห็น เอ่อ โปรไฟล์ของคุณ หรือว่าการ present เอ่อ ของคุณอะไม่ว่าจะ present ในเรื่องคำพูดหรือเอ่อการแต่งตัวหรือว่าอะไร คุณทำให้คนคนนี้เขารู้สึกแบบประทับใจ แล้วก็รู้สึกแบบ คุณมีเสน่ห์ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆคน กองที่สองนะเขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะ หาทางออกอยู่ว่าจะเข้าหาคุณยังไง จะพูดกับคุณยังไง จะทำยังไงให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขานะคะเขาส่องโซเชียลคุณหนักมากนะเขารู้สึกว่าเขาส่อง โซเชียลคุณนะ อืม แต่ส่วนมากจะเป็นสถานการณ์ที่แบบถ้าว่างจากการทำงานอยู่กับตัวเอง ช่วงเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะเปิดดูหน่อยซิว่าคุณโพสอะไร คุณเม้นอะไร ใครมาเม้นคุณบ้าง เผลอๆคนเนี้ยไปส่องคนที่แบบเขามามีปฏิสัมพันธ์กับคุณในทางโซเชียลด้วยนะคะ ว่าแบบคนคนนี้เป็นอะไรกับคุณทำไมคุณเขาต้องมาเม้นคุณ แล้วทำไมคุณต้องเม้นกลับทำไมคุณต้องตอบคำถามเขาแบบนี้อะไรแบบเนี้ย อืม คนคนนี้ดู จะพยายามเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณและคนรอบข้างที่อยู่บนโลกโซเชียลของคุณอยู่นะคะ อ่าฮะ เขายังสนใจในตัวคุณค่ะ แม้แต่ มันยังไม่ได้ออกความรู้สึกว่า รักนะ ชอบนะ แต่เป็นพลังงานของความชื่นชม แล้วก็เอ่อรู้สึกประทับใจ ในความเอ่อความรู้ความสามารถและรูปร่างหน้าตาของคุณนะคะ ประมาณนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆสำหรับคนกองที่สองนะคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้เวลานี้นะ คนคนนี้อาจจะ take action หรือไม่อาจจะไม่ take action ก็ได้นะ เพราะเขาก็เป็นคนคิดมาก คิดเยอะ เป็นนักวางแผน เป็นคนที่แบบ จะไม่เปิดเผยให้ใครได้รับรู้เรื่องเรื่องตัวตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง และพลังงานของคุณเนี่ยก็ดูเป็นคนที่จะมีโลกส่วนตัวสูงเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวสูง เผลอๆคุณไม่เคยเล่าเรื่องของคนคนนี้ให้ใครฟัง คนคนนี้ต่อให้เขาสนใจคุณหรือว่าชอบใครก็ตาม เขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเอง แล้วก็จะไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวของตัวเอง ให้ใครฟัง เขาอาจจะไม่เคยเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาให้ใครฟังเลยนะคะ อืม นะ ประมาณนี้คนกองที่สองนะคะ แม่มดขอมูฟแล้วนะ ไปกองที่สามกองสุดท้ายเลยนะคะ สุดท้ายแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนกองที่สามนะคะสามดาบ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สาม สามดาบนะคะ ตายตัวตามไพ่เลย ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในพลังงานของรักสามเศร้า คุณมีคนของคุณ เขามีคนของเขา ลองไปเลือกกองอื่นนะคะ แม่มดจะอ่านไพ่แค่ใบเดียวที่คุณเลือกขึ้นมานะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเซนได้ว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงเรื่องอะไร ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับอะไร คุณกับเขาน่าจะอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคน หรือเราสี่ห้าคนก็ได้นั่นเองนะคะ คุณน่าจะมีความเจ็บปวดความเสียใจในความสัมพันธ์ที่ผ่านมากับคนคนนี้ แบบ มันไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ มันไม่ได้ไปกันต่อ หรือบางคนมันก็อยู่ในความสัมพันธ์ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ลงเอยกัน เป็นความสัมพันธ์ที่คนของคนของคุณเนี่ยเขาก็มี หมายถึงเขาอ่ะก็มีคนของเขา หรือไม่ฝั่งคุณก็มีคนของคุณ มันเลยเปิดเผยไม่ได้ มันต่อให้มันมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน ความสุขที่ได้พบได้เจอกัน ความสุขที่ได้เห็นหน้ากัน หรือว่าอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายเวลาที่กลับมาอยู่กับตัวเอง หรือว่าเรามามองโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่ใช่ตัวจริงของเขา เขาไม่ใช่ตัวจริงของเรา มันก็เลยเกิดเป็นรักสามเศร้า เกิดเป็นความเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ ถ้าตรงไปกันต่อไม่ตรงไปเลือกกองอื่นนะคะเป็นเพื่อนขาสาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าวันวิสาปยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาครูบาอาจารย์เจ้าขา เขาคนนั้นที่เพื่อนๆคนกองที่สามคิดถึงนึกถึงเขาคิดรู้สึกไงเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดคะ สองเหรียญ เก้าดาบ หกคทานะคะหกไม้แปดถ้วยใต้สำรับ เจ็ดดาบ เรียงกันเลย หกเจ็ดแปดเก้า ไม่ได้ใบหวยนะคะเพื่อนๆอ่ะ ตีเป็นสองกรณีอย่างที่แม่มดอ่านทำนายตั้งแต่แรกแล้วนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์หนึ่งคุณกับเขามีกันและกันอยู่ในชีวิตแต่หลบหลบซ่อนๆเป็นความสัมพันธ์ในความลับไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้เพราะว่าคุณมีคนของคุณเขามีคนของเขาหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคนของตัวเอง และความสัมพันธ์ที่สองเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันแต่ว่าต่างคนต่างรู้ว่าเออฉันก็มีคนของฉันเขาก็มีคนของเขาหรือว่าคนใดคนหนึ่งมีคนของตัวเองก็เลยไม่ได้สานความสัมพันธ์กันก็เลยเป็นอารมณ์ที่แบบว่าพบเจอกันบ้างพูดคุยกันบ้างเอามันก็เลยเกิดขบวนการของความเจ็บปวดความคิดมากความเสียใจเป็นอะไรที่มัน บางคนทำงานที่เดียวกันบางคนทำงานร่วมกันบางคนเดินทางแล้วจะได้พบจะได้เจอกันถ้าเดินทางแล้วอ่ะรู้ว่าเธออยู่ที่นี่อ่ะได้เจอกันแต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้คืบหน้ามันไม่ได้ไปไหนหรือบางคนก็ต้องแอบนัดเจอกันเพื่อไม่ให้คนอื่นรับรู้นะคะเพื่อนๆต้องต้องแยกนะสำหรับคนที่มาฟังกองที่สามไม่ว่าจะพูดแบบว่า กลับไปกลับมาในของความสัมพันธ์ที่มีสองลักษณะนะคะลักษณะแรกก็คือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่ว่าแอบแอบหลบๆซ่อนๆลักษณะที่สองก็คือเป็นความสัมเป็นอะไรที่มันไม่มีชื่อเรียกในความสัมพันธ์ แค่คุณรู้สึกดีกับเขา คุณรู้สึกชอบเขา แต่ว่าไม่ได้สานความสัมพันธ์กันนะคะ อืม เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณเหรอ เขา เขาดูพยายาม balance ตัวเองอยู่ค่ะ พยายาม balance ความคิด ความรู้สึกของตัวเองว่าไม่ควรจะรู้สึกกับคุณมาก ไม่ควรจะให้ใจคุณมาก ไม่ควรจะไปทุ่มเทอะไรกับคุณมาก ไม่ควรจะใส่ใจคุณมาก แต่มันก็อดที่จะคิดหรือรู้สึกไม่ได้ เพราะด้วยความที่แปดถ้วยมันเกิดขึ้นก็คือ มันยังมีความรู้สึก แต่หันหลังให้ความรู้สึก บางคนอยู่ในความสัมพันธ์กันนะ ก็คือตอนอยู่ด้วยกันอะมันมีความสุข แต่สุดท้ายเวลาแยกจากกันอะคุณก็กลับมานอย เขาก็กลับไปนอยว่าแบบเออ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งต้องรู้สึกยังไง เขายังรักเราไหมนะ เขารู้สึกกับเราไหมนะ แล้วเขาก็ไปอยู่กับตัวจริงของเขาเนี่ย จะเป็นอาการแบบนี้ คุณก็นอย เขาก็นอย มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มันให้มากไม่ได้ แสดงออกมากไม่ได้ แต่รู้สึกต่อกัน แต่ว่าแสดงออก ต่อสาธารณะ หรือให้ใครให้คนอื่นรับรู้ไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ หลบๆ ซ่อนๆ หรือบางคนก็อยู่ในการอยู่ในสถานการณ์ แอบรัก แอบชอบ แอบรู้สึกดีกับเขา เลยอยากรู้ว่า เออ เขารู้สึกดีกับเราบ้างไหมนะคะ เขาคิดมาก คิดเยอะ คิดปวดหัว คิดหลายตลบเกี่ยวกับตัวคุณเรื่องของคุณนะ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ว่ามันจะไปกันต่อ หรือว่าควรจะเดินออกมา ต่อให้เดินออกมาจากชีวิตของคุณ เขาก็ยังรู้สึกรักคุณ รู้สึกดีกับคุณอยู่ดี แต่ถ้าไปกันต่อ มันก็จะเป็นการไปกันต่อที่มันต้องหลบๆ ซ่อนๆ แอบๆ ประกาศให้โลกรู้ก็ไม่ได้ จะบอกใครก็ไม่ได้ มันก็เลยอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า สถานการณ์ที่แบบ จะพัฒนาให้มันสุดทางอ่ะ มันก็ยังไม่ได้ เพราะตอนนี้เวลานี้มันยังไม่ใช่ แต่ถ้าจะจบความสัมพันธ์เลยอ่ะ มันก็ยังมีคุณอยู่ในความรู้สึกอยู่ ยังคิดถึง ยังนึกถึง ยังต้องการ ยังอยากพบเจอ ยังอยากเห็นหน้าอยู่ เนี่ย คนคนนี้กำลังตีกันอยู่ในหัว กับสองสถานการณ์คือแบบ ถ้าไปกันต่อ มันก็ได้แค่แอบแอบหลบหลบซ่อนๆ แต่ถ้าจะตัดออกไปเลย คุณก็มีอิทธิพล อิทธิ อิทธิพล อิทธิพล ในชีวิตของเขา ในความรู้สึกของเขา คือเขายังมีใจให้คุณ ยังรู้สึกดีกับคุณ เขาก็ไม่อยากเสียคุณไป เนี่ย มันเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย และเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา เออเผลอบางคนอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ก็จริงนะ แต่ไม่เคยพูดเรื่องความรู้สึกเลย ก็คือเจอกันก็มีโมเมนต์โบ๊ะบะโบ๊ะบะ แล้วก็แยกย้ายนะคะ มัน มันเป็นความรักแบบฉับฉวย ไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้แบบ จะพัฒนากันต่อ เป็นความสัมพันธ์แบบไม่มีชื่อเรียก จะเรียกแฟนเต็มปากก็ไม่ได้ จะเรียกแบบคนรู้ใจ จะเรียกแบบอะไรก็ไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันแค่สองคน ต่อให้ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันก็เป็นความรู้สึกที่รู้กันแค่สองคนว่า คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้มีใจให้คุณ เขาก็รู้สึกว่า เออคุณก็มีใจให้เขา แต่ไม่ได้สานความสัมพันธ์ นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด จะเดินต่อไปก็ไปไม่สุดจะถอยหลังก็ยังไม่อยากสูญเสียเธอไป อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆคนกองที่สามนะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณในเวลานี้ตอนนี้นะ เขาพยพยายาม balance ตัวเองอยู่ว่า จะต้องทำยังไง แต่สิ่งที่แม่มดจะต้องพูดได้แค่ตอนนี้ก็คือแบบว่า ก็ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปค่ะ ปล่อยให้ใจมันนำพาไป แต่พยายามดึงตัวเองมีสติ แล้วก็อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า ไม่ไม่มีใครมีความสุขค่ะ เราก็ไม่มีความสุข เขาก็ไม่มีความสุข คนของเราหรือคนของเขา ถ้ารับรู้ก็ไม่มีความสุขนะคะ ถ้าดึงตัวเองออกมาได้ แม่มดก็อยากให้ดึงตัวเองออกมา ถ้าสมมติมันเป็นฝั่งของคุณเองอะที่เป็นคนที่แบบมีคนของตัวเอง แต่เขาไม่ได้มีใคร คุณก็ต้องเลือกค่ะ ว่าจะเลือกคนที่คบอยู่ หรือว่าคุณจะเลือกเขา คุณก็ต้องเลือกใครสักคน ความรัก มันก็มีหลายรูปแบบ บางคนมันก็ตกลงปรงใจกันได้นะ จะอยู่กันสามคนผัวเมีย หรือว่าจะอยู่กันเอ่อห้าหกคนเจ็ดแปดคน เออ มันอยู่ที่การตกลงกัน ทุกความสัมพันธ์อยู่ที่การตกลงกัน คือการให้เกียรติกันและกัน แต่ถ้าตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ของแอบแอบหลบหลบซ่อนๆ มันก็คือการที่เราไม่ให้เกียรติตัวเราเอง แล้วก็ไม่ให้เกียรติคนอื่นด้วย เช่นเดียวกันนะคะ แม่มดก็พูดถึงเรื่องศีลธรรมแล้วกันเนาะ เพราะว่าสุดท้ายมันก็คือเวรกรรม มันก็จะส่งผลกลับมาในชีวิตของเรา มันไม่มีอะไร สุดท้ายตอนเนี้ยสิ่งที่ส่งผลก็คือการไม่มีความสุขค่ะ มันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีความสุข มันก็ส่งผลถึงวิบากกรรมแล้ว ส่งผลถึงความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ความเอ่อน้อยเนื้อต่ำใจ ความไม่ได้ดั่งใจนี่แหละ มันก็คือกรรมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ตอนนี้นั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับคลิปคลิปนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย